มาครับผมเราก็จะมาถึง วันนี้พอดีนะก็คือวันสุดท้ายนะที่อ่าเป็น ในการแบบเปิดสุ่มนะครับของการ เตานะ ผมกำลังเลือกอยู่ว่าผมจะเลือกอะไรนะผม เจ็ดเนี่ยผมคงอยากจะอยากจะเปิดอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าคงเอาไว้ก่อน เพราะว่า มัน เขาเรียกว่าแปลนผมมันทำไม่ทันละ ดังนั้นผมเลยขอเลือกที่จะเปิด skill แล้วกันนะครับ อืมมันทำไม่ทันแล้วอ่ะเพราะว่าของผมไอ้ เขาเรียกว่าอาวุธผมก็มี ขั้น ไอ วี ครับรอตีไปถึงขั้นแปดนะ เออ แต่ถ้าผมเปิดมาแล้วมันได้จริงมันก็ มันก็ดีนะแต่ก็อย่างว่าล่ะผมผมซื้อหอไว้แล้วอ่ะขี้เกียจ มานั่นใหม่ผมเลยเลือก skill ดีกว่ามา ดูนี่มันจะได้ skill ทองเหมือนกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ อืม เรามาสุ่มดีกว่าครับ เลือกมาก่อนนะครับผมจะไม่พูดดังนะเพราะว่าตอนนี้แบบดึกมาก ห้าทุ่มแล้ว เขาจะตีเอานะครับผมมาเปิดมาแล้วนะครับ เราจะได้ skill ทองเหมือนกับเขาหรือเปล่านะ เอ้ย ขอผสม ไล่ก่อนดิ โอเค เปิดเลยดีกว่าครับ ไป skill แดง แล้วเป็น skill อะไรเนี่ย skill ซ้ำด้วยนะผมว่าใช่ไหม ก่อนเข้า raid อยู่ซ้ำปะ โอ้โหไม่ได้ตามคาดครับ skill ไม่ซ้ำครับอ่า หลาลมนะ อันนี้ นี่ปะน่าจะอันนี้ครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอ้พอดีครับก็โอเคไม่ถือว่าเสียหลายครับก็ มันซ้ำนะทำให้เราขึ้นขั้นได้นะครับ นี่ ไม่ถือว่า ทุเรศทุลังนะครับ <laughs> ถึงแม้มันจะไม่ได้ skill ทองแต่มันก็ ยัง ที่แบบว่าไงอะ อ่า มันซ้ำแต่ก็มาขึ้นขั้นเก้าได้ครับโอเคอยู่นะผมผมว่าครั้งนี้ ไม่เกลือในการเปิด skill นะแต่เปิดอันอื่นนี่เกลือจริงครับ เช่นสัตว์ผมอะไรเงี้ยเออเนี่ยเกลือ โอเค ยังเหลือหนึ่ง skill ครับ จมจู่โจมบทขยี้นะครับใครมีขายเนี่ยทักมาทักมาหาผมได้นะครับไอ้จู่โจมบทขยี้เนี่ย ถ้าเผื่อผมยังไม่มีนะผมจะขอรับซื้อนะครับ ไป เก็บเก้าเก้าเยอะแล้วนะผมบอกเลยว่าเก้าเยอะแล้วนะเนี่ย อันตีนี่คือแบบได้มาสามเล่มแล้วผมเอาผสมเล่นหมดแล้วนะเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมครับ ก็ ไปได้เลยครับ กิจกรรมนี้ไม่ถือว่าได้เยอะครับ ลานะผม สวัสดีครับ